สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะคะ ที่อยู่ในในกลุ่มทาสหมาผู้น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะคิมก็อยู่ที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะ วันนี้นะคะคิมก็ได้ซื้อไก่ย่างนะคะ มาให้น้องหมานะคะ วันนี้นะคะคิมก็จะมาชี้แจงนะคะ ผู้ใจบุญนะคะ ทุกท่านนะคะ ที่ร่วมบริจาคเงินมานะคะ มีใครบ้างนะคะ คิมจะเรียงตามลำดับนะคะ เรียงตามลำดับวันที่โอนนะคะ แล้วก็หรือวันที่คิมได้รับเงินนะคะลำดับที่หนึ่งนะคะ คุณโซพีกนะคะ บริจาคมา สี่สิบ บาทนะคะลำดับที่สองนะคะ คุณสลาวุธพักพำพักพำนักนะคะ หรือพี่พี่แก้วนะคะ บริจาคมา สามร้อย บาทนะคะ ท่านที่สามนะคะ คุณสีแพรก้าหารนะคะ บริจาคมา สองร้อย บาทนะคะ ท่านที่สี่นะคะ คุณสมพิษนะคะ แก้วฟ้านะคะ บริจาคมา หนึ่งร้อย บาทนะคะ ท่านที่ ท่านที่หกนะคะ คุณกำไรคำอยู่นะคะ บริจาคมา หนึ่งร้อย บาทนะคะ ท่านที่เจ็ดนะคะ คุณสมพรนะคะ บริจาคมา หนึ่งร้อย บาทนะคะ ท่านที่ ท่านที่แปดนะคะ คุณนัชชุนันท์นะคะ พัชรรัศมีนะคะ สองร้อย บาทนะคะ ท่านที่แปดนะคะ คุณอาทิตย์ผู้ซื่อนะคะ ท่านที่เก้านะคะ คุณพงศักดิ์นะคะ แก่นสรุ่งนะคะ หนึ่งร้อย บาทนะคะ ท่านที่สิบนะคะ คุณนันทิดาสะดวกดีนะคะ น้องโบนะคะ หนึ่งร้อย บาทนะคะ ท่านที่สิบเอ็ดนะคะ คุณสุทธิพรนะคะ แสงอรุณนะคะ หรือน้องไม้นะคะ บริจาคมา สองร้อยหกสิบ บาทนะคะ ท่านที่สิบเอ็ดนะคะ คุณเกษมนะคะ บริจาคมา หนึ่งร้อย บาทนะคะ รวมแล้วทั้งหมดได้เงินทั้งหมด หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ตอนนี้คิมก็ได้ได้ทำการซื้อซื้อไก่ย่างตอนนี้นะคะได้ทำการได้ทำการซื้อซื้อไก่ย่าง
ประมาณ
ซื้อไก่ย่างมาทั้งหมดนะคะ ในราคา หนึ่งพันสี่ร้อย นะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย ก็จะได้ก็จะได้ไก่นะคะ ไก่ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า
สวัสดีครับ
ไม้นะคะ ได้ไก่หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ไม้นะคะ เพราะว่าเขาแถมมาทั้งหมด สิบห้า ไม้นะคะ แล้วก็คิมก็จะซื้อนมนะคะ ซื้อนมมาทั้งหมดนี่นะคะแปดกล่องนะคะ นี่แปดกล่องแปดสิบบาทนะคะนี่นะคะแปดกล่องนะคะ อันนี้หกนะคะนี่อันนี้หกกล่องนะคะนี่หกอันนี้สองเป็นแปดนะคะแปดสิบบาทนะคะ แล้วก็ต่อไปจะซื้ออันนี้นะคะ เป็นเพชรดีกีนะคะ นี่เพชรดีกี อาหารหมาเพชรดีกี ราคาสามกิโลนะคะ เป็นเงินเป็นเงินนะคะนี่นะคะ เป็นเงินทั้งหมด สองร้อยสามสิบห้า บาทนะคะ เพชรดีกีสามกิโลนะคะสองร้อยสามสิบห้า บาทนะคะคิมก็ ขอขอ คิมก็ขอขอบคุณนะคะ ท่านผู้ใจบุญทุกท่านนะคะ ที่บริจาคเงินมาเพื่อสมทบทุนในการ ให้คิมได้ซื้ออาหารทั้งหมดนี้นะคะทั้งไก่ย่างทั้งนม แล้วก็เพชรดีกรีนะคะ ให้สุนัขจรจัดนะคะคิมก็ขอให้บุญกุศลนะคะ ที่ทุกท่านนะคะ ได้บริจาคเงินมาขอให้ทุกท่านนะคะ จงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะคิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังดังปรารถนานะขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ ปลอดภัยจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะคะ แล้วก็ขอให้ทำกิจการใด ๆนะคะ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะอายุมั่นขวัญยืนนะคะ ขอให้มี ความสุขทุกท่านเลยนะคะรวยๆเฮงๆทุกท่านนะคะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปชมกันต่อนะคะ อี พี สองนะคะ ไปดูน้องหมากินกันนะคะ เพราะ นะคะสำหรับ อี พี นี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ